วันจันทร์ก็เรียนเยอะ อังคารก็งานหนัก แทบไม่ได้พักทั้งวัน ฮ่า มาเต็มเลยวันพุธ แทบสุดพฤหัส วันศุกร์ก็เกือบจะคลาน เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะ จะปล่อยให้มันรำคาญทำไม ต้องสะบัด ต้องสะบัด สะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะ ถ้ามันเอะอะที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัด ต้องสะบัด สะบัดที่รักชัดชัดชัด ถ้ามันเอะอะที่หัวใจให้ลุกถึงสะบัด เซ็งเมื่อไร เซ็งเมื่อไร จำไว้ให้ลุกถึงสะบัด สวยไว้ก่อน เพียวไว้ก่อน อย่าได้แค่ แค่ลุกถึงสะบัด